มอมแมมนะครับ ช่องไอ้มอมแมมน่าจะเป็นเรื่องการไม่ได้อาบน้ำ
ทำไม
เราไม่ได้นอนไงเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องอาบก็ได้ปกติเขาก็จะอาบก่อนนอนอะไรเงี้ย
อันนั้นคือที่มาของชื่อ
ใช่ครับก็เลยตั้งชื่อว่ามอมแมมเกม Free Fire เป็นเกมเดียวที่ทำให้ผมรู้สึกว่ามีตัวตน ขึ้นมาจากคนที่อาจจะไม่ได้มีคนรู้จักมากมาย มั่นใจในตัวเองมากขึ้นจะทำอะไรเราก็ไม่ค่อยสนใจใครแล้วเมื่อก่อนก็แบบวิทาแป้งแต่งตัว ต้องหล่อนะทุกวันนี้ก็คือแบบน้ำไม่อาบผมก็ไป
นี่อาบมาปะเนี่ย
อาบบ้างแต่ก็เข้าไปเปิดน้ำไม่เฉยอะไรเงี้ยสบู่ไม่มีชอบเคลลี่นะครับเพราะว่าเป็นตัวละครหลักๆของเกม Free Fire เลยความสามารถดีทำให้แบบเราเล่นเก่งแบบเก่งขึ้น skin ปืน AK ทุกอันเลยครับเพราะว่าลวดลายของ skin ปืนมันดูเท่เวลาเราถือ มันแบบโอ้โหยิ่งถือยิ่งเท่ครับเหมือนผมเลยน้ำไม่อาบก็ได้ น้องๆคนไหนที่ชอบพี่อาจจะรู้จักหรือไม่รู้จักก็โหวตไว้ก่อนครับไม่มีการโหวตอะไรนะอาจจะแบบน้อยใจว่ะไม่มีกำลังใจอะไรอย่างนี้ก็ฝากด้วยครับผมไอ้มอมแมม